สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ แล้ววันนี้ พี จี เขามีเกมใหม่มานะคะ ไม่รู้ว่าชื่อเกมภาษาอังกฤษเมื่อกี้อ่านไม่ทันว่ามันชื่อเกมอะไร เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แต่หนูจ๋าขอเรียกเกมนี้ว่าราชาลิงในตำนานเจ้าเกเจ้าลิงหงอคงนะคะ เรามาดูกันว่าเกมใหม่นี้ของ พี จี มันแตกดีไหมนะคะโดยที่หนูจะมีทุนมาที่ สามพัน บาท และเริ่ม bet ไปที่ สิบ บาท auto bet ไปที่ สามสิบ ครั้งนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเล่นแตกไหมในเกมนี้ไปค่ะ จริงๆมันก็มานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นไง เพราะมัวแต่เล่นเกมอื่นอยู่ วันนี้ขอเล่นให้ก่อนละกัน นะ มาท่านผู้ชมอาจจะมองว่าทำไมช่วงนี้หนูจ๋าแบบอุ๊ย bet สูงจังเลย โอ้ไม่ bet สูงได้ไงคะ พอ bet สูงมันก็แตกดีเนาะ เราก็เลย bet สูง <laughs> แต่เวลา bet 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 ต่ำมันก็แตกอยู่นะ บางเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้เงินเยอะไง <laughs> เลย bet สูงหน่อย <laughs> มีทั้งหมด ห้า แถวนะคะ แล้วก็มี Scatter Scatter เนี่ย เอ่อ น่าจะเข้า สาม ตัว แต่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้า Scatter เข้ามันจะได้กี่ free spin นะคะ มีวายด้วยเนี่ย พวก เต็มหน้าไปจ้า มาอีก มี เอ่อ เหมือนกับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คาถาเหรอ ของหงอคงอะ เออ ที่พอถ้าเป็นคาถาปุ๊บมันก็จะแบบเพิ่มแถวขึ้นไปอีก นี่อ่ะ มา มา มาอีก มาอีก โห สองคาถาเลย มา ยังมาอีก คาถายังมาอีกไปจ้า เราหมด auto bet แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ่า จะเพิ่ม bet เป็นที่ สามสิบบาทนะคะ มา มากดกันเองในสไตล์หนูจ๋า ลองดูซิว่ามันจะเข้าไหม เผาวะมา มา น้ำเต้ามาอีกหน่อยนะหืมเฮ้ยทำไมน้ำเต้าไม่เข้า น้ำเต้าปูปลาอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> ท่านชายหน้าหล่อนี่คือใครอ่ะ <laughs> ต้องเรียกท่านชายหน้าหล่อเนาะ แต่ว่า หงอคงมันจะนานออกมาจังเลยอ่ะ เออ อาจจะเกลือๆนิดๆ ตอนนี้หนูจ๋า bet อยู่ที่ สามสิบ บาทแล้วกดเองแล้วนะคะ แล้วก็จะกดรัวๆในสไตล์หนูจ๋า ไป ไปดูกัน มา มา ยังคงคอนเซปต์เดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ กดแบบรัวๆ <laughs> เผื่อ scatter มันจะเข้าอะไรอย่างเงี้ย เออ เกมใหม่เราต้องรีบกอบโกยนะคะ ไป เพิ่ม bet กันที่ ห้าสิบ แล้วนะ ตอนนี้มือไวมาก หน้าตีมือตีมือก่อนหนึ่งที อ้าว ไปจ้า วะ วะ นี่ มา มาอีก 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 ไอ้ เอาอ่ะ เนี่ย มา การน้ำชามา การน้ำชา การน้ำชาไม่มาเลย มา ไปกันแบบรัวๆ เฮ้ย มา คาถามา เอ้ย scatter มา <laughs> แบบไม่ทันตั้งตัว เป็นว่า free spin แปดครั้งนะคะ ถ้าเข้าสามแถวนะ อ่ะ เราไปดูกันว่า free spin ของหนูจ๋าจะได้ไปที่เท่าไหร่ มากว่า เนี่ยเต็มหน้า ไปฟาดไปเลยจ้า สุดตาร์มา คูณสามไปเลยจ้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า มา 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 ยังเหลืออีกสอง สามครั้ง มา มาไหม อืม ป้อง มาคูณสี่ ไป มาอีก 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 อืม last free spin แล้วนะคะ ดอกบัวจ้า นะ สรุป total win ของหนูจ๋านะคะ ได้มาที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทกับครั้งแรก scatter เกม เจ้างอคง ราชาลิงในตำนาน อืม ราชาลิงมึน <laughs> ต้องเรียกหงอคงลิงมึน อ๋อ อินเทอร์เน็ตค้างเหรอหรือหรืออะไรนี่ หมุนไม่หยุดเลยจ้ะแม่ เอาหมุนหมุนไป เอา ก็โอเค หมุนแล้วมันแตกก็ยังดี <laughs> มา ตอนนี้เราได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะคะ สามพัน บาท มา ไป ไปเลยจ้า เราจะไม่เอากำไรเยอะนะคะ เราจะเอากำไรสักแบบ สองพัน นะ ปิดคลิป เกมเกมใหม่เล่นให้รู้ว่าเออมันแตกดีไหมอะไรยังไง แล้วเดี๋ยววันไหนเราค่อยมาเอาคืนกันอีกทีเนาะ มันจะมี อ่าเกม Rider Jane ที่หนูจ๋ายังค้างอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเล่น แก้แค้นคืน เอาทุนคืนก่อน มันไม่แตกรอบนั้นที่เล่นไปนี่มาเฮ้ย
看我七十二变！
ยังคง bet ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ และยังไม่ได้เปลี่ยน bet เลยนะคะ กดไปก่อนแบบรัวๆ
看这儿！
ว้าภาพมันสวยดีนะ ดูแบบพาสเทลพาสเทล มีลูกบัว ลูก ลูก เขาเรียกว่าอะไรวะ ลูกพับเหรอ หรือลูกอะไรอะ ไอเนี่ย
看这儿
มากำไรมาละห้าร้อยเฮ้ย scatter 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 มาไหมมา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 ลุ้นลุ้นลุ้นมันมาแล้วจ้า scatter ครั้งที่สองของหนูจ๋าไปเลยจ้าแปด free spin เรามาดูกันนะคะว่า free spin ของหนูจ๋ารอบนี้หนูจ๋าจะกอบโกยไปได้ที่เท่าไหร่ไปค่ะ ว้าสามคาถาคุณน่ะ
好啊！
เนี่ย โอ้โห
山宝
จบ free spin นี้นะคะ เราปิดคลิปค่ะได้กำไรมาแล้ว <laughs> พอ เล่นมาจะสิบนาทีแล้ว <laughs> เจ็บคอเดี๋ยวไปเล่นไรเดอร์เจนต่อ
好啊！看我七十二变！
เฮ้ยคูณหกไปเลยจ้า นี่อ่ะ big win มาแล้วยังเหลืออีกสอง free spin นะคะ วายห้าพันเก้าแล้วไป นะ สุดท้ายแล้ว คูณแปดไป มีได้อีกไหม มา สรุป total win ของหนูจ๋ารอบนี้นะคะฟาดมา สามพัน บาทเพราะฉะนั้นเราจะปิดคลิปแค่นี้ไม่ไปต่อแล้วนะคะได้กำไรมา สามพันห้าร้อย บาทกับเป็ดห้าสิบ บาทกับราชาในตำนานเจ้าริงหงอคงนะคะสำหรับวันนี้หนูจ๋าไปก่อน bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ